ล้วงอะไรก่อนล้วงอะไรก่อน
ล้วงขึ้นมาในเลข2 ครับ
เลข 2ครับผมเอา2
ครั้งที่2เป็นเลข0ครับ
2 0
แต่ครั้งที่3เนี่ยเลขมันเลือนๆไม่เลขมันเลือนๆผมก็เลยบอกไม่ได้ว่าเลขอะไร
เลขอะไรฮะ อ๋อเขาไม่ให้พูดเดี๋ยวเคลื่อน อ๋อ
เห็นมันงอไปงอมา
ครับผม
แค่นั้น บอกได้แค่นั้น
งอไปงอมาก็8 208
เขาห้ามพูด
เนี่ยพี่พูดปุ๊บเดี๋ยวมันเคลื่อนเข้าใจยัง
เนี่ยเฮ้ย ผมไม่เกี่ยวด้วย
เคลื่อนพี่
โอ้ยลบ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 
เอาละวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณพี่โอ่งสลักจิตดวงจันทร์
ใช่ค่ะ
ครับผม
น้องไก่ตะจงดวงจันทร์
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วก็พี่สาว
พี่จิ๋ม
พี่จิ๋มผมไม่อยากเอ่ยชื่ออุตส่าห์
เอาเป็นว่าครอบครัวดวงจันทร์
ครับผม
ก็ไปขอบคุณพี่จิ๋มก็คิดว่าผมขอบคุณคนอื่น
แล้วก็อย่าลืมนะคะทุกท่านขาฝากรายการของเราด้วยนะคะ
ครับผม
รายการชุมทางดาวทองพบกันทุกวันพฤหัสและวันศุกร์ช่อง 7 เวลาเที่ยง 45
เอาละฮะได้เวลาแล้วครับเพราะว่าผมกลัวว่าแดนเซอร์จะเส้นเลือดขอดนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
เราเกรงใจแดนเซอร์
โอเคเดี๋ยวเราไปพบกับศิลปินท่านแรกไหม
ศิลปินกลุ่มนี้ฮะ
ค่ะ
จากค่าย Big Love Big Seven Seven Star แล้วก็ชุมทางดาวทอง
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับรวมกันไปถึงท่านสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย
ผม
ใช่ค่ะ
ไปพบกับการแสดงที่เราตั้งใจมาฝากในวันนี้ในวันที่เราจะรำลึกนึกถึงราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
เชิญครับผม
เชิญครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูอีปีอีปิงนะคะ พรุ่งนี้ฉันจะเป็นสาวบอกข่าวให้รู้ทั่วกัน พรุ่งนี้ฉันจะขึ้นรถไปแจ้งข่าวสดผู้ใหญ่กำนัน แล้วมือไปช่องเจ็ดสี แล้วมือไปช่องเจ็ดสีไปออกทีวี ให้รู้ทั่วกัน เฮ้ยเฮ้ย ขึ้นมาสนุกกันได้นะคะ